กินโปรไบโอติกตามกระแส แล้วมันจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า วันนี้หมอมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมดร.นายแพทย์วัชรินทร์ศรีทรัพย์สมบัติครับ หมอจะเจอหลายๆคนไข้นะครับมาปรึกษาหมอว่าบางครั้งเนี่ยกินโปรไบโอติกคาดหวังว่าจะขับถ่ายดีขึ้น คาดหวังว่าเคยไปได้ยินมาแล้วว่าอาจจะช่วยเรื่องลดน้ำหนัก บางคนได้ยินว่าช่วยเรื่องภูมิแพ้เนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่ากินไปแล้วกลับไม่ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอจะบอกว่าเราต้องอย่าลืมนึกว่าโปรไบโอติกมันมีชีวิตครับการที่โปรไบโอติกมีชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ยาที่เราจะสามารถ control มันทุกอย่างได้ มันจึงมีปัจจัยหลายๆอย่างมาเกี่ยวข้อง หนึ่งในนั้นคือชนิดและจำนวนของโปรไบโอติกครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาเกี่ยวเรื่องของโปรไบโอติกเนี่ยในปัจจุบันมีค่อนข้างมากเลย แล้วส่วนใหญ่เราก็จะพบว่ามีประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าพอพูดถึงจุลินทรีย์เนี่ยมันมีหลากหลายเป็นหลายพันหลายหมื่นหลายแสนล้านชนิดอยู่ในร่างกายนะครับมีชนิดย่อยๆลงไปเต็มไปหมดเลย ทุกวันนี้เนี่ยเรายังศึกษาได้แค่บางส่วนนะครับว่าโอเคมันก็จะมีเชื้อจำนวนหนึ่งที่อยู่ใน list ว่ามันเป็นเชื้อที่ดีนะครับในเชื้อแต่ละตัวเองก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป มีคุณสมบัติที่คาบเกี่ยวกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเลือกโปรไบโอติกกับ ปัญหาหนึ่งๆเนี่ยจริงๆหมอมองว่ามันไม่ใช่ง่าย บางทีมันไม่อาจจะสามารถใช้เชื้อรวมๆเหมือนว่าเอา10ตัวนี้มาแล้วมาใช้กับทุกสภาวะได้นะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยไอเชื้อ10ตัวเนี้ยที่หมอยกตัวอย่างนะครับเนาะมันก็อาจจะไม่สามารถใช้กับคนในแต่ละคนได้ เพราะว่าในแต่ละคนเองเนี่ยก็มีความหลากหลายของชนิดเชื้อที่แตกต่างกันอีกเหมือนกัน การกินโปรไบโอติกที่มากเกินไป หรือว่าชนิดที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเราเนี่ยบางทีอาจจะนำมาสู่การเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหาร หรือว่าทำให้ โปรไบโอติกในท้องของเราเนี่ยจากที่มันดีอยู่แล้วมันกลับแย่ลงด้วยซ้ำนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกินโปรไบโอติกให้เหมาะสมกับ บุคคลกับปัญหากับ ลักษณะที่เป็นเราเนี่ยอาจจะเหมาะสมกว่าครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยการรับทานโปรไบโอติกนะครับก็จะมีคำถามเยอะมากว่าควรจะทานช่วงเวลาไหนนะครับเนาะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าธรรมชาติโปรไบโอติกแต่ละตัวเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน บางตัวเนี่ยทนกรดได้ บางตัวทนกรดไม่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการกินโปรไบโอติกหลังอาหารกับการกินตอนท้องว่างเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะแตกต่างกันไปตามชนิดของเชื้อหรือว่าชนิดของสายพันธุ์ด้วยซ้ำแต่ในภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไปได้ใน ในทั่วๆไปเรามักจะแนะนำให้กินตอนท้องว่างซะมากกว่านะครับหมอต้องบอกในภาพรวมนะครับเหตุผลเพราะว่า ตามทฤษฎีข้อที่1เนี่ยการกินโปรไบโอติกกับอาหารหรือหลังอาหารทันทีเนี่ยอาจจะส่งผลให้โปรไบโอติกเนี่ยเกาะกับอาหารนะครับเนาะทำให้มันมีโอกาสที่จะเกาะกับผนังลำไส้หรือทางเดินของเราลดลงแล้วไปเจริญเติบโตในผลระยะยาวน้อยกว่ากับการกินในช่วงท้องว่างนะครับเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยเราเลยไม่แปลกใจว่าผู้ผลิตบางค่ายเนี่ยก็จะแนะนำให้กินโปรไบโอติกในช่วงก่อนนอนบ้างหลังตื่นนอนตอนเช้าตอนท้องว่างด้วยเหตุผลในเรื่องของการให้มันเกาะกับทางเดินอาหารได้ดีกว่าครับส่วนอีกไอเดียนึงครับก็จะมีผู้ผลิตบางค่ายนะครับพยายามผลิตโปรไบโอติกโดยมีการเคลือบไว้เคลือบแคปซูลไว้เพื่อให้โปรไบโอติกชนิดที่ไม่ทนกรดเนี่ยสามารถลงไปถึงบริเวณลำไส้เล็กส่วนปลายหรือลำไส้ใหญ่ได้ก่อนที่มันจะเจอกรดในกระเพาะอาหารทำลายทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการรับประทานโปรไบโอติกเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเลือกรับประทานให้เหมาะกับชนิดที่ผู้ผลิตผลิตมาหรือจริงๆหมอแนะนำว่าอาจจะปรึกษาแพทย์น่าจะเหมาะสมกว่าครับ จะเห็นว่าหลังจากที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยการรับประทานโปรไบโอติกให้ได้ประโยชน์เนี่ยมันมีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้องมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดของโปรไบโอติกไม่ว่าจะเป็นจำนวนของโปรไบโอติกไม่ว่าจะเป็นโรคหรือสภาวะที่เราอยากจะรับประทานเพื่อแก้ไขนะครับและสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของปัจจัยสมดุลจุลินทรีย์หรือจุดสมดุลของโปรไบโอติกในแต่ละคนนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากประวัติเองที่อาจจะช่วยหมอในการเลือกตัดสินใจแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการตรวจอุจจาระเพื่อดูชนิดโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้แต่เดิมของเราเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเลือกโปรไบโอติกได้แม่นยำขึ้นและเกิดประโยชน์ได้มากขึ้นครับ